หยุดตั้งแต่ามจ้ะยายตงมดยวองใจเลยฐานถ้าต่อหน้าไม่จัดรับ่อนะอพิวาทนาสิเฮเลสเนจังวัธนปปจิโนจตารวะธรรมวาธันติอายุวันโนสุขังพระลังจ้าตู่จ้าตู่จาดู